ลำดับต่อไปนิมนต์ท่านพระมหาปิยบุตรได้จุดธูปหางปักเครื่องสังเวย บูชาคุณครูบาอาจารย์ วันทิตวาสุขตานาทังพุทธัจจะธัมมัญจะ สังฆัญจะ สาธุตัง นะโมพุทธายะทิพมันตรานังปวคามิ ยะถาพลังปัญจอักรานิชาตา นะโมพุทธายะวันทติ นะมัสสิตวา อิสิติทิโลกนาทังอนุตตรังทิสีจัตทันทนังสัตราอหังวันทามิตังอิสิสิทธิเวสสา วันทิตวาอาจาริยังภูปาธัมมัสสชามิสัพพะธัมมาปฏิทิเม สัพพะอันตรายังมีนาสันติ สัพพะสิทธิภวันตุเม โอการปิทุนาทังอุปันนานังพระมาสหบดีนามังอธิสัปปะ สุอาปโตปัญจปทุมังภิกวานโมพุทธายะวันทนังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมัง สิทธิกาลิยตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจัง สิทธิลาภังนิรันตรังสัพพกัมมังภวันตุเม โอมครูเทวะนะมามิข้าขอยอกรชุลีด้วยยินดีเคารพคำนับน้องครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าโบราณมา ครูเหล็กครูยันครูวานและครูวาครูตำรับครูตำรา ครูเวทครูมนต์คนพาทาผู้นโมกอขอและกอกาครูอัคราของไทยชนโย ที่ข้าพเจ้าได้ศึกษาเราเรียนมาข้าพเจ้าขออัญเชิญมาประชุมกันณสถานที่อันเป็นมงคล วัดเกาะแก้วเอราวัณแห่งนี้ด้วยเถิด โอมนะโมนมัสการข้าจะไหว้ค คุณอาจารย์ทั้งสิ้นทั้งมวลตั้งแต่คุณท้าวมหาพรหมพระอิศวรเป็นประธานอีกคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอนุโลมพระทิโลมคุณอัตวาสัตวา คุณเนรสวาคุณอากาศเป็นประโยชน์ชั้นที่สุดอีกคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า คุณพระเทพเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุบดี ขอบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งนางพระธรณีนางพระคงคานางเมขลาอันประดิษฐ์ส่วนอยู่ในสาครทั้งเทพยากรเธอจงเสด็จมาในอากาศที่คุณพระฤาษีนารอดผู้ประสิทธิ์ประสาทผู้ผู้รู้ทรงเนตรทรงมนต์สัพพยาสัพพคาถาและอาคมเธอเสด็จทุกสถานข้าพเจ้าจะขอนมัสการกราบไหว้ ขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญทั้งคุณว่านและคุณยาคุณมนตราและคาถาขอให้เป็นสีสิทธิเดโชชยะ ทั้งอัคราที่มีฤทธิ์อีกทั้งนี้ก็หิตที่ท่องเที่ยวไกลอัคราใดๆขอเชิญมาสถาพรพระเวสสโมสรพระอิศวรผู้อวยพรประสาทประสิทธิ์ให้แก่กูทั้งคุณพระเวทและวัญญาสิทธิสัพพะสุขังหวันตุเม พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งคุณพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันทิตวา ข้าพเจ้าไหว้แล้วซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า อีกทั้งคุณบิดาและคุณอุปัชฌาย์อาจารย์คุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีตาโวคุณพระฤาษีตาไฟ คุณพระฤาษีปรายโกคุณพระฤาษีกัสสปคุณพระฤาษีไก่พบคุณพระฤาษีทัศนมงคลนักพระพุทธรูปกันและนักสุทธิวิทยา อีกทั้งพระนางธรณีพระนางคงคาพระภูมิพระพายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าจึงทรงเสด็จมาประสบวิชัยให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญเทพยาทั้งหมดทั่วปฐพีดวงพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนจงบันดาลด้วยศักดิ์พิษและวิทยาพระครูพามพระครูเท่าครูพระและอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่พระเจ้านักการบัดนี้ อิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่ณเก้าหัวผมขออัญเชิญคุณพระพรหมเสด็จมาอยู่บ่าเบื้องซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์ เสด็จมาอยู่บ่าเบื้องขวาขออัญเชิญพระนางคงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นต้นสังวา ขอเชิญพระตาโยเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดผีใดพูดใดภายในจะได้เบียดเบียนปีทาจะได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังทั้งบริสุทธิ์ร้อยแปดพระองค์ ด้วยเดชะครูบาที่ยายะอันโรดล้ำคุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอำนวยใจให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ นั่นของชัยเก้าครั้ง โอมนะโมพุทธายะข้าพเจ้าขอประนมกรนมัสการขออัญเชิญคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหก คุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งปวงคุณพระอาจารย์สิบคุณพระกรรมฐานแปดคุณพระแม่ธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระแม่คงคาสิบสอง คุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศธาตุสิบคุณอัคระสี่สิบเอ็ด คุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณแก้วสามประการคุณศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสกิทาคุณพระอรหันตาเจ้าทุกพระองค์คุณ มรรคมีองค์แปดคุณผลสี่ มรรคสี่ผลสี่คุณนิพพานหนึ่งพึงผสมกันเป็นคุณเก้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ คุณศีลบารมีทานบารมีวิริยะบารมีคุณบารมีพระแก้วมรกตบารมีหลวงพ่อพุทธชินราชบารมีของพ่อพุทธสิหิงบารมีของหลวงพ่อศรีสกยมุนีบารมีของหลวงพ่อศรีสันเพชรบารมีของหลวงพ่อพระพุทธโสธรอีกทั้งคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย มีบารมีหลวงพ่อควรพระธรรมพระบารมีหลวงปู่เจ้า